ข้อความในภิกขุนีสูตรอังคุตรนิกายจตุกานิบาตเล่มสามสิบห้า ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหน้าสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่พระอานนท์นั้นแสดงธรรมให้ภิกขุณีรูปหนึ่งฟังว่า ดูก่อนน้องหญิง ร่างกายนี้เกิดมาด้วยอาหารเธอพึงอาศัยอาหารละอาหารนั้นเสีย อันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยตัณหาเธอพึงอาศัยตัณหาละตัณหานั้นเสีย ร่างกายนี้เกิดมาด้วยมานะเธอพึงอาศัยมานะละมานะนั้นเสีย ร่างกายนี้เกิดมาด้วยเมถุนเธอควรละเมถุนเสียเมถุนนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนให้ชักสะพานเสีย ดูก่อนน้องหญิงข้อที่เรากล่าวว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยอาหารเธอพึงอาศัยอาหารละอาหารนั้นเสียดังนี้ เราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว น้องหญิงภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงกลืนกินอาหารไม่ใช่เพื่อจะเล่นไม่ใช่เพื่อจะมัวเมาไม่ใช่เพื่อประดับไม่ใช่เพื่อประเทืองผิว เพียงเพื่อให้ตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้เพื่อยังชีวิตให้เป็นไป เพื่อระงับความหิวกระหายเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ด้วยคิดว่าด้วยการกินอาหารนี้เราจักระงับเวทนาเก่าด้วย จักไม่ยังเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นด้วยความเป็นไปได้ความไม่มีโทษความอยู่ผาสุกจักมีแก่เรา ต่อมาภิกษุนั้นก็อาศัยอาหารละอาหารนั้นเสีย คืออาศัยอาหารคือร่างกายที่เกิดมาจากอาหารแล้วก็บริโภคอาหารด้วยปัจเจเวกปฏิบัติธรรมก็ละ อาหารคือตัดฉันทราคะในอาหารได้อย่างเด็ดขาด ดูก่อนน้องหญิงข้อที่เรากล่าวว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยอาหารเธอพึงอาศัยอาหารละอาหารนั้นเสียดังนี้ เราอาศัยข้อนี้กล่าวแล้ว ในอรรถกถาอธิบายว่าบทว่าอาหาระสัมภูโตได้แก่ร่างกายนี้เกิดมาเพราะอาหารคือเจริญเติบโตขึ้นเพราะอาศัยอาหาร บทว่าอาหารังนิสายะอาหารังปชหติ ความว่าบุคคลอาศัยกับพลิงกราหารอันเป็นปัจจุบันเสพอาหารนั้นโดยแยบคายอย่างนี้ย่อมละอาหารกล่าวคือกรรมเก่า หมายความว่าพิจารณาแยบคายในอาหารก็ด้วยอำนาจปัจจยสันนิสิตศีลก็นับเนื่องในศีลวิสุทธิปฏิบัติตามวิสุทธิทั้งเจ็ดประการก็สามารถที่จะละอาหารคือกรรมเก่าได้ พันกรรมเก่าก็เป็นอาหารเหมือนกันใช่ไหมเป็น มโนสัญเจตนาหาร แล้วก็ละตัณหาอันเป็นความใคร่ในกัปพลิงกราหารแม้ในปัจจุบันมันถ้าเจริญวิสุทธิทั้งเจ็ดประการจนถึงอริยมรรคก็สามารถตัดฉันทราคะในอาหารในปัจจุบันนี้ได้ อันนี้เป็นข้อแรก เรียกว่าอาศัยอาหารละอาหารก็คือร่างกายนี้เกิดมาด้วยอาหารพึงอาศัยอาหารละอาหารนั้นเสีย อีกข้อหนึ่งพระอานนท์บอกว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยตัณหาเธอพึงอาศัยตัณหาละตัณหานั้นเสียก็เหมือนกับที่พระมหากัจจายนะยกมากล่าวใช่ไหมว่าตัณหามีอยู่สองอย่างคือตัณหาที่เป็นปัจจัยแก่กุศลและตัณหาที่เป็นปัจจัยแก่อกุศล ตัณหาที่เป็นปัจจัยแก่อกุศลนั้นนะเป็น สังสารคามินีเป็นตัณหาที่นำไปสู่ วัฏฏะถ้าตัณหาที่เป็นปัจจัยแก่กุศล ก็เป็นอปัจจยคามีเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงพระนิพพานเป็นปหานตัณหาเป็นข้อปฏิบัติเพื่อกำจัดตัณหาอีกครั้งหนึ่ง พระอานนท์ท่านกล่าวว่าข้อที่ว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยตัณหาเธอพึงอาศัยตัณหาละตัณหานี้เสีย เราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ได้ยินข่าวว่า ภิกษุชื่อนั้นเพราะสิ้นอาสวะทั้งหลายท่านจึงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนี้เธอมีความปรารถนาว่าเมื่อไหร่นะ เราจะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนี้ ต่อมาเธอก็อาศัยตัณหาละตัณหาเสียดูก่อนน้องหญิงข้อที่ว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยตัณหาเธอพึงอาศัยตัณหาละตัณหาเสียนี้เราอาศัยข้อนี้กล่าวแล้ว มันก็ได้ฟังข่าวว่าพระอานนท์ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ไปแล้วได้ฟังข่าวว่ารูปนั้นก็เป็นพระอรหันต์ดูสิเขาบวชไม่นานเขาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์หรือถ้าเป็นเราเราก็บอกคนโน้นเขาก็เป็นพระโสดาบันคนนี้เขาก็เป็นพระโสดาบันเราอยากเป็นพระโสดาบันบ้างอะนะ บางครั้งก็ปรารถนาด้วยกุศลแต่บางครั้งก็ไม่ลืมว่าก็เป็นอกุศลเหมือนกันนะเป็นครั้งถ้าคิดอย่างนี้ด้วยใจที่ผ่องใสก็เป็นกุศลคิดด้วยใจที่เศร้าหมองก็เป็นอกุศลแต่รวมว่าอยากจะบรรลุเหมือนกัน ก็บอกเมื่อไหร่นะจะได้บรรลุแบบนั้นบ้างก็คนนั้นเขาก็บรรลุแล้วคนนี้เขาก็บรรลุแล้วทำไมเราไม่บรรลุสักทีนึง คิดไปอย่างนี้ก็เลยปฏิบัติจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นต้น บทว่า ตัณหังปชหติความว่าบุคคลอาศัยตัณหาอันเป็นไปในปัจจุบันที่เป็นไปแล้วอย่างนี้บัดนี้ย่อมละปุพพตัณหาอันมีวัตตะเป็นมูลคือหมายความว่าตัณหาตัวแรกก่อนปรารถนาอยากจะบรรลุกับเขาบ้าง เขาบอกว่าความปรารถนาอยากจะบรรลุเนี่ยนะถ้าคิดด้วยจิตที่เศร้าหมองเป็นอกุศล ถ้าคิดที่จิตผ่องใสเป็นกุศลเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเรื่องมันเดียวกันนี่แหละ แต่สุดแท้แต่ว่าสภาพจิตตอนนั้นผ่องใสหรือเศร้าหมองทีนี้ไอ้จิตที่เศร้าหมองในขณะนั้นก็เป็นปัจจัยให้เกิดการเจริญกุศลเมื่อมีการเจริญกุศลก็ละตัณหา ถ้าสำรอกตัณหาโดยไม่มีส่วนเหลืออุปาทานก็ก็ดับถ้าอุปาทานดับภพก็ดับถ้าภพดับชาติก็ดับถ้าชาติดับ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสก็ดับความดับแห่งวัฏทุกข์ทั้งมวลก็มีด้วยประการอย่างนี้ ทีนี้ถามว่าตัณหาที่เป็นปัจจุบันเนี่ยนะ ที่ปรารถนาอยากจะบรรลุด้วยจิตที่เศร้าหมองเนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศล อยากจะบรรลุมากเลยแต่คิดด้วยจิตที่เศร้าหมองเนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศล อกุศลถามว่าควรเจริญหรือไม่ควรเจริญควรคิดหรือไม่ควรคิด ตอบว่าควรคิดควรเสพความคิดแบบนั้นเนี่ยนะคิดอยากจะบรรลุนะถึงคิดด้วยอกุศลพระองค์บอกว่าควรคิด เนี่ยมีอยู่ที่เดียวที่อกุศลควรให้เจริญ ที่อื่นๆเนี่ยท่านสอนให้ละหมดแต่ว่าที่สอนให้เจริญอกุศลก็คือสอนให้เจริญอกุศลว่าเมื่อไหร่จะกำจัดอกุศลได้ มีอกุศลเพื่อกำจัดอกุศล ทายแบบนี้ใช่ไหมโกรธเหลือเกินที่ตัวเองไม่สามารถกำจัดความโกรธได้โกรธแค้นพยาบาทเลยว่าต้องฆ่าความโกรธให้ได้สักวันหนึ่งอะไรแบบนี้นะอันนี้ดีไหม นะดีใช่ไหมนี่ก็เหมือนกัน อีกข้อหนึ่งก็คือ ร่างกายนี้เกิดมาด้วยมานะเธอพึงอาศัยมานะละมานะนั้นเสีย ข้อที่เรากล่าวว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยมานะบุคคลพึงอาศัยมานะละมานะนั้นเสียเราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ได้ยินข่าวว่าภิกษุชื่อนั้นเพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นแล้วท่านทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนี้ เธอมีความคิดเปรียบเทียบว่าที่ท่านผู้นั้นทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ ก็เราอ่ะเป็นอะไรล่ะ เราเป็นอะไรใช่ไหมเอ้าท่านก็เป็นภิกษุเราก็เป็นภิกษุท่านก็บวชเราก็บวชท่านก็บิณฑบาตเราก็บิณฑบาตท่านก็นับถือพระพุทธเจ้าเราก็นับถือพระพุทธเจ้าแล้วทำไมเรามันเป็นอย่างนี้ เรียกว่าอายใจเหลือเกินใช่ไหมละอายใจอันนี้มันมานะนะแหมคนอย่างเราเหมือนกัน ต่อมาเธอก็อาศัยมานะนั้นละมานะนั้นได้